ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญครับ ปี 60 นะครับ แต่ว่าปี 60 เนี่ย มันสอบธันวาปี 59 นั่นเอง เผื่อบางคนไปค้นคว้าหาข้อสอบแล้วจะงง เฮ้ยทำไมปี 60 มันไม่มีนะครับ มันมี แต่ว่ามันสอบธันวาปี 59 นั่นเองเนาะ แล้วก็ไฟล์ข้อสอบทุกปีเลยครับทุกคน ตั้งแต่ปีแรกคือปี 55 ถึงปี 63 เนี่ย น้องๆ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนเลย ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ในเพจ Facebook หรือถ้าน้องที่ดูใน YouTube สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับ ลิงก์ข้างล่างแน่นอนเนาะ พี่แปะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปโหลดได้เลย อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยดีกว่านะครับ อ่ะ วิชาสามัญอย่างที่เรารู้กันนะครับหลักอย่างพวกเป็นหลักสูตรเก่าเนี่ยนะครับ ยังไม่ใช่ 64 เนี่ย มันจะเป็นข้อสอบที่กากบาททุกข้อ โอเคไหมย้ำอีกทีนะ กากบาททุกข้อคือตัวเลือก 5 ข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 30 ข้อให้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งคนส่วนใหญ่จะทำไม่ค่อยทันหรอกนะครับ โอเคปะแต่พอเป็น 64 เสร็จปุ๊บเขาอัปเดตแล้วครับนะครับ ก็คือเป็นนะครับเลือกกากบาทเนี่ย25 ข้อ ส่วนเติมคำตอบก็คือฝนตัวเลข 5 ข้อ โอเคไหมครับ ก็คือเพิ่ม part ของเติมคำตอบมานะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูนะครับข้อ 1 ถึง 3 ก่อนวันนี้เริ่มที่ข้อแรกครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ px ครับ px เนี่ยนะครับเท่ากับ 2x กำลัง3นะครับบวก ax กำลัง2บวก bx แล้วก็บวก c อ่ะ px เป็นตัวนี้เมื่อ a b c นะครับเป็นจำนวนจริงนะครับผมพี่แม่งบังตาว่ะโอเคเนาะถ้านะครับเขาบอกมา x บวก1 x บวก2แล้วก็ x บวก3เนี่ยเป็นตัวประกอบครับของ px เป็นตัวประกอบของ px แล้วนะครับเขาอยากจะรู้ว่า a บวก b บวก c เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคปะจริงๆวิธีนี้มีการทำหลายวิธีและมีเฉลยหลายวิธีมาก เดี๋ยวพี่จะแนะวิธีที่เร็วที่สุดและทำให้น้องประหยัดเวลามากที่สุดอย่างแน่นอน เพราะว่าการวิชาสามัญเนี่ยให้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งทุกคนครับเอาวิธีง่ายๆไปนะครับทุกคนครับอันดับแรกดูที่พี่ไฮไลท์สีแดงก่อน x บวก1 x บวก2 x บวก3เนี่ยเป็นตัวประกอบของ px ในเมื่อมันเป็นตัวประกอบ px งั้นพี่สามารถเขียนแบบนี้ได้ทุกคนครับเวลาเราแยกตัวประกอบเราก็แยกเป็น2วงเล็บหรือ3วงเล็บคูณกันใช่ไหมงั้น x บวก1 x บวก2 x บวก3เป็นตัวประกอบพี่ก็สามารถเขียนแบบนี้ได้ครับเขียนเป็น x บวก1นะครับแล้ว x บวก2และก็ x บวก3ได้เลยจริงปะโอเคปะเขียนแบบนี้ได้ไม่งงนะเพราะมันเป็นตัวประกอบไงและอย่าลืมด้วยครับว่าสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีมากสุดของ px คือ 2 แสดงว่าน้องครับถ้าพี่แยกแบบนี้มันก็จะกลายเป็นอะไร x คูณ x คูณ x ก็จะกลายเป็นแค่ x กำลัง3มันก็จะไม่ใช่ 2 งั้นพี่จะเติม 2 เข้าไปตือดึงเห็นไหมครับนั่นหมายความว่า px เนี่ยพี่ต้องแยกตัวประกอบได้เป็นแบบนี้แต่บังเอิญว่า px ของเราคืออะไรครับคือ 2x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก x และบวก c งั้นพี่ก็จับอีตรงนี้เท่ากับอีนี้ได้เลยพี่ก็ได้ว่านะครับพี่จับเท่ากันเลยนะได้ว่า 2x กำลัง3ครับบวกกับ ax กำลัง2บวก bx ครับแล้วก็บวก c จะต้องเท่ากับ2คูณ x บวก 1 x บวก2นะครับ x บวก3โอเคไหมตรงนี้ไม่งงเนาะพอพี่เขียนในแบบนี้เสร็จปุ๊บทุกคนครับสิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้คืออะไร a บวก b บวก c หลายคนนะติดตรงนี้ติดตรงนี้คืออะไรครับน้องไปแก้หาค่า a ไปแก้หาค่า b ไปแก้หาค่า c แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแก้แล้วหลายคนเอานี่คูณแจกใช่ปะคูณแจก3วงเล็บเพื่อกลายเป็นดีกรี3ดีกรี2ดีกรี1แล้วน้องก็ไปเทียบกันว่า a คืออะไร b คืออะไรคือ c คืออะไรคำถามก็คือมันช้าและคำตอบคือมันไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแล้วนะครับทุกคนดูให้ดีอยากจะรู้ a บวก b บวก c ทุกคนครับพี่อยากให้ฝั่งนี้เป็น a บวก b บวก c พี่แทน x เป็นอะไรดี ในเมื่อ x เป็นตัวแปรทุกคนครับเป็นตัวแปรงั้นพี่แทนด้วยอะไรก็แล้วแต่ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายมันต้องเท่ากันพี่เลยจัดการแทน x เท่ากับ1เข้าไปครับทุกคน พี่แทน x เท่ากับ1พอพี่แทน x เท่ากับ1เกิดอะไรขึ้นก็กลายเป็น2คูณ1กำลัง3บวก a คูณ1กำลัง2ครับบวก b คูณ1แล้วก็บวกกับ c เท่ากับ2ครับคูณ1บวก1แล้วก็1บวก2และก็1บวก3ทุกคนทีนี้น้องก็คิดเลขสิครับ2คูณ1กำลัง3ก็2บวกกับ a บวกกับ b และบวกกับ c น้องเห็นอะไรปะตอนนี้เรามี a บวก b บวก c แล้วเห็นปะไม่จำเป็นต้องหา a b หรือ c ว่าคืออะไรนะครับอ่ะฝั่งขวาคิดเลขนะครับว่าได้เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับเป็น2เป็น3และเป็น4 2คูณ3คูณ4ก็เป็น24 24คูณ2ก็48เสร็จแล้วน้องก็ย้าย2ไปลบตอนนี้น้องจะได้ a บวก b บวก c นะครับ a บวก b บวก c ก็จะกลายเป็น46เรียบร้อยข้อนี้เลยตอบ46ครับง่ายไหมแบบนี้เนาะงั้นเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับงั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อที่5ครับ46หรือถ้าน้องบางคนมีตรงไหนที่เป็นข้อสงสัยหรือว่าข้องใจเฮ้ยพี่มันมาไงวะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาไล่ตอบโอเคไหมหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้เป็นการส่วนตัวโอเคไหมจบไปข้อแรกตอบ46โอเคปะไม่ยากเนาะชิวๆสำหรับ9วิชาสามัญโอเคเนาะอ่ะทีนี้ต่อไปไปดูข้อที่2ทุกคนครับข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องของหอรมและครนคือเป็นเรื่องทฤษฎีจำนวนซึ่งหลักสูตรใหม่ในการออกข้อสอบปี64เนี่ยเขาไม่มีกันแล้วแต่พี่ก็จะเฉลยให้ดูเพราะอะไรครับเพราะเผื่อน้องบางคนเนี่ยไปสอบกสพทหรือไปสอบโควต้าหรือไปสอบอะไรอย่างอื่นนะสนามสอบอื่นที่มันไม่ใช่วิชาสามัญหรือว่าแพท1มันอาจจะมีอยู่อาจจะมีแนวนี้เนาะก็จะมาเป็นแนวแล้วกันมีความรู้เพิ่มขึ้นดีกว่าไม่มีโอเคไหมครับอ่ะไปดูข้อที่2ว่ายังไงครับเขาบอกว่านะครับจำนวนเต็มบวกนะครับ n ที่มากกว่า2ย้ำนะครับว่าเต็มบวก n ที่มากกว่า2แล้วบอกด้วยว่าที่น้อยที่สุดด้วยถ้าเจอน้อยที่สุดนี่เรานึกถึงอะไรเลยนึกถึงคลอนอแน่นอนจริงไหมครับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย18และ24แล้วเหลือเศษ2ครับมีค่าอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้โอเคป่ะมีค่าอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้แน่นอนครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการหาคอรนอแต่ทีนี้ทุกคนครับครนอก็ต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่หารด้วยอีนี่และอีนี่ลงตัวเนาะแต่เขาต้องการหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่หารด้วย18และ24เหลือเศษ2งั้นพี่ก็ไปหาครนอก่อน ว่าคลอนอของ 18 กับ 24 คืออะไร ได้อะไรพี่ก็ไปบวกกับ 2 โอเคปะจะได้เอา 18 และ 24 ไปหารแล้วเหลือเศษ 2 อ่ะ งั้นอันดับแรกพี่หาคลอนอของ 18 กับ 24 อ่ะฮะ คลอนอครับ หาคลอนอของ 18 กับ 24 ครับ วิธี basic ที่สุดเลยพื้นฐานเลยครับ simple เลยคือตั้งหารยาวจริงไหมอ่ะเอามาตั้งหารครับ 18 กับ 24 เนาะ หาเลขที่หารทั้ง 18 และ 24 ลงตัวเลขนั้นก็คือ 6 เนาะง่ายๆไป 6 3 18 6 4 24 มีเลขหารต่อไหมไม่มีครับก็พอเท่านี้ เสร็จแล้วหาคลอนอน้องทำไง น้องคูณให้หมดเลยเป็นรูปตัว L จริงไหมเออเอามาคูณให้หมดเลยเนาะเราก็จะได้นะครับคลอนอนะครับจะได้ คลอนอของนะครับ 18 และ 24 นะครับ 18 24 ก็คือ จับคูณหมดเลยครับ6คูณ3และคูณ4คำตอบก็คือ 72 พอได้ 72 แล้วยังไม่พอ เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องไปบวก 2 เพราะต้องการหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 18 และ 24 แล้วเหลือเศษ 2 ดังนั้นนะครับ จำนวนที่น้อยที่สุดครับจำนวนที่น้อย ที่สุดขอเขียนแบบชัดๆแล้วกันเนาะ ที่หารด้วยนะครับที่หารด้วย 18 และ 24 เหลือเศษ 2 นะครับเหลือเศษ 2 คือ เอาละครับเอา 72 ไปบวกกับ 2 ไง72 บวกกับ 2 คำตอบคือ 74 ครับข้อนี้ งั้นจำนวนที่เราต้องการก็คือ 74 นั่นเองเราไปดู choice ที่ตอบข้อไหน 74 คือ choice ข้อ 1 นั่นเองนะครับลุยตอบ choice ข้อ 1 นั่นเองตึดึงเรียบร้อยโอเคปะ get ปะไม่ยากใช่ปะแบบนี้นะครับงั้นตอบ choice ข้อที่1 basic ง่ายๆ simple แบบนี้โอเคเนาะนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้เราจะไปลุยกันต่อแล้วลุยกันต่อนะครับข้อสุดท้ายของนี้ก็คือข้อที่ 3 นั่นเองทุกคนครับไปลุยข้อที่ 3 กันเลยนะครับข้อที่ 3 กันเลย คือ 10 ข้อแรกเราต้องเข้าใจว่าข้อแรกๆมันจะ basic ง่ายๆก่อนโอเคปะเดี๋ยวพอข้อหลังๆมันจะเริ่มมีอะไรมากขึ้นและมี detail มากขึ้นแหละโอเคไหมงั้น 1 กับ 2 ยังชิวๆอยู่นะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่ 3 ทุกคนครับเป็นตรีโกณบ้างเขาบอกว่าให้ a กับ b นะครับอยู่ในช่วงเปิด 0 กับพายส่วน2ก็คือในข้อที่1อ่ะจริงไหมถ้าพูดง่ายๆแล้ว a เจ้า a มุม a กับมุม b จริงไหมบอกมาให้ครับว่า tan a เท่ากับ 2 แล้วก็นะครับ tan b เท่ากับ 3 โจทย์ต้องการจะรู้ว่าแล้ว a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนครับ คุ้นๆไหมมี a บวกกับ b เฮ้ยแล้วมี tan a และมี tan b น้องต้องนึกถึงสูตรนี้แหละคือ tan ผลบวกมุมจริงไหมครับเนื่องจาก tan นะครับของ a บวก b สูตรว่าไงนะทวนสูตรตรีโกณด้วยทุกคน tan a บวก b ก็คือ tan a นะครับแล้วก็บวกกับ tan b แล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย1ลบกับ tan a tan b โอเคปะ สูตรนี้นี่ห้ามลืมเลยนะครับเจอบ่อยเหมือนกันถ้าพูดถึงเกี่ยวกับ tan นะครับน้อง tan กลับเข้าไปเลยครับก็จะได้ว่า tan นะครับ a บวก b แทนลงไปเลยครับ tan a เป็น2 tan b เป็น3แทนเข้าไปก็กลายเป็น tan a เป็น2บวก3เนาะหารด้วย1ลบกับ2คูณกับ3ทุกคน2บวก3เป็น5ข้างล่างลบกันได้ลบ5นั่นหมายความว่า tan a บวก b นะครับก็คือลบ1ได้มาแล้วครับ tan a บวก b คือลบ1ทีนี้แล้วมุมอะไรครับที่ทำให้ tan มีค่าเป็นลบ1ตีนะครับวงกลม1หน่วยสิครับทุกคนวงกลมหน่วยมันตามเรามาแล้วนะครับพี่ขอตีสีน้ำเงินดีกว่าตีดึงตีฝั่งนี้เนาะ อ่ะวาดวงกลม1หน่วยเนาะ A S T C ในเมื่อ ข้อนี้มันเป็นมุมในหน่วยเรเดียนพี่ก็จะเขียนมุมในหน่วยเรเดียนแล้วกัน0พายส่วน2นะครับพาย3พายส่วน2แล้วก็2พายโอเคเนาะ ทีนี้ทุกคนครับมุมที่ทำให้ tan มีค่าเป็นลบ มีอยู่2 quadrant คือ quadrant ที่2กับ quadrant ที่3ทีนี้มันอยู่ quadrant ไหนจริงปะเราต้องดู quadrant ว่ามันอยู่ quadrant ไหนจึงจะหาถูกว่าเฮ้ยแล้วมุม a บวก b มันคือมุมอะไรจริงไหมครับทุกคนครับฉะนั้นน้องก็มาดูซิว่า a บวก b มันคือมุมอะไร ทุกคนย้อนไปที่เงื่อนไขสีเหลือง a กับ b นะครับเป็นเลขที่ไม่เกิน0กับพายส่วน2จริงไหมนะครับเนื่องจากนะครับ a นะครับมันเป็นเลขที่ไม่เกิน0กับพายส่วน2เนาะ b ด้วยนะครับ b ด้วย ฉะนั้นทุกคนครับพอพี่จับบวกกันระหว่าง a กับ b บวกกันนะตึ้ง a บวก b ก็ต้องไม่เกิน0แล้วก็ไม่เกินพายจริงปะ นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่ามันต้อง อยู่ในช่วง quadrant ที่1กับ quadrant ที่2แน่นอนและแทนมันติดลบไงทุกคนแทนมันติดลบมันจะต้องอยู่ quadrant ที่2ครับนี่อยู่ quadrant นี้นั่นเองสำหรับมุม a บวก b พอรู้ว่าอยู่ quadrant ไหนทุกอย่างจบและง่ายแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะหาได้แล้วว่ามุม a บวก b มันคืออะไร อ่ะอยากรู้ว่ามันคือมุมอะไรให้เราคิดแบบนี้ก่อนง่ายๆมันมีเครื่องหมายลบยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ให้น้องหาก่อนว่ามุมอะไรที่ทำให้ tan มีค่าเป็น45เอ้ยโทษทีพี่แอบใบ้ไปแล้วว่ะเบอร์เฮ้ยมุมต้องถามว่ามุมอะไรที่ทำให้ tan มีค่าเป็น1พี่เผลอไปพูดแล้วสมองพูดไวกว่าปาก <laughs> อ่ะมุมอะไรที่ทำให้ tan มีค่าเป็น1คำตอบคือ45พอมัน45ปุ๊บเฮ้ยมันอยู่คนนี้ทำไงดีครับ45หรือถ้าแปลงเป็นหน่วยเรเดียนคือพายส่วน4จริงปะ พอรู้ว่ามันคือพายส่วน4อยากจะได้ quadrant นี้ต้องทำไงครับน้องก็เอาพายไปลบกับ พายส่วน4เพราะอะไรครับเราต้องวัดตามเข็มวัดตามเข็มมุมติดลบจริงไหมเหมือนกับพี่สอนกระพือปีกจริงไหมใครที่ได้เรียนคอร์สของพี่หรือว่าเรียนคิดติวฟรีทุกคนครับพี่จะสอนว่ามันคือการกระพือปีกกระพือขึ้นกระพือลงจริงปะอยู่คนนั้นนี้จากพายหรือ180กระพือขึ้นไปกระพือขึ้นไปมุมวัดตามเข็มวัดตามเข็มมุมติดลบงั้นก็เป็นพายลบไปพายส่วน4ทุกคนครับงั้น a บวก b ก็คือพายส่วน4พายเนาะ พายครับลบกับพายส่วน4พายลบพายส่วน4ก็ตอบ3พายส่วน4นั่นเองเรียบร้อยทุกคนครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย งั้นข้อนี้ก็ตอบ3พายส่วน4เลยตอบ choice ข้อที่3ครับเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากไม่ยากใช่ปะนะประมาณนี้เนาะนะครับคือแรกๆเนี่ยนะครับบางคนมันอาจจะแบบ ทำไม่ได้ไม่รู้จะไปต่อไงน้องก็ต้องดูเฉลยอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับแรกๆเนี่ยคืออย่างนี้การเริ่มต้นทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกคนมันยากเสมอท่านวันนี้น้องเริ่มทำโจทย์แล้วมันเฮ้ยทำไม่ได้ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับให้น้องเนี่ยนะครับคิดถึงข้างหน้าไว้ว่าเฮ้ยเป้าหมายเราคืออะไรและเราสู้อย่าท้อถอยเดี๋ยวมันจะไปได้แน่นอนทำไปเรื่อยๆทุกคนครับเดี๋ยวไฟมันติดพอไฟมันติดเนี่ยมันจะอยู่ตัวมันจะไปเรื่อยๆไอ้ข้อที่น้องคิดว่ามันทำไม่ได้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นข้อที่กระจอกกระจอกสำหรับน้องเลยโอเคไหมขอให้น้องอย่ายอมแพ้แล้วก็สู้แล้วก็ถ้าดูคลิปพี่เฉลยเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปฝึกทำด้วยตัวเองด้วยนะครับเพื่อเช็คว่าเราเนี่ยเข้าใจจริงๆหรือเปล่าและถ้าใครมีปัญหาที่ต้องใส่ตรงไหนทัก inbox ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยโอเคไหมครับและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไว้ซ้ำๆที่หน้าเฟซตัวเองครับเพื่อเอาไว้ดูเฉลยหรือเอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรเตือนความจำด้วยเฮ้ยไปทำอย่างนี้ทำแบบนี้นะเวลาเราเลื่อนดูที่เฟซตัวเราจะได้เห็นว่าเอ้ยเฉลยข้อนี้ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในเฟซน้องด้วยความรู้ทุกคนครับยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดโอเคไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อนะครับสำหรับข้อที่4 5 และก็6นะครับเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปพร้อมๆกันแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ bye bye ไปแล้วครับ bye bye ครับ bye bye ครับไปแล้วครับ